สวัสดีครับผมช่องบ่าวโทนทุ่งแกครับวันนี้มาส่งงานที่สกลนครนะครับวันนี้ ชุดสิบนิ้วครับ เร่งรีบมากตัวนี้ ก่อนปีใหม่ครับวันนี้สามสิบเอ็ดพอดีครับส่งท้ายปี เจ้าของชอบสีแดงดูจากเสื้อก็รู้นะฮะ <laughs> ชุดนี้สิบนิ้วครับ ชุดสิบนิ้วเหล็กหล่อนะครับ ชุดนี้ร้องคาราโอเกะได้ในชุดจะเป็น นี่ครับเป็นปีใหม่ ปีใหม่ในตัวเลยแล้วก็มีผมแถมตัวนี้ให้ด้วยจะได้ปรับเบียดเพราะๆ อี ซี สองร้อยนะครับ เสียงกลางใช้ Vertex รุ่นนี้ครับ เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วสี่ดอกแหลมสี่ดอก sub bass จะเป็นสิบนิ้วนะครับเหล็กหล่อ ใช้ ดี วี แปดแปด อ่า ดี วี เจ็ดเจ็ด ดี นะครับ สองพันแปดร้อย วัตต์ ด้านหลังนะครับ นะครับ switching หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์โม นะครับอ่ะ เหมือนเดิมครับแยกชิ้นได้ Speakon ด้านหลังถอดเก็บง่ายนะครับอ่าเรามาฟังเสียงกันนะครับ จะเป็นซาวแห่นะครับอ่าลองฟังดูนะครับ ขอเสียงขึ้นอีกหน่อยครับผม โอเคครับ อ่ะ สำหรับชุดนี้ครับจะเป็นเชื่อมต่อบลูทูธได้ระยะไกลประมาณสักยี่สิบเมตรได้นะครับ ตัวบลูทูธจะเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับในนี้ ในตัวปีตัวนี้นะครับ สวิตช์ วี ไอ พี ครับผมเหมือนเดิมครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่งมซาวด์คาร์ออดิโอนะครับอำเภอเจริญศิลป์วันนี้ส่งงานที่บ้านอะไรนะ ตำบลเชียงเครือบ้านป่าว่านป่าว่านตำบลเชียงเครือสกลนคร น้องชายผมเองแหละครับ <laughs> อ่าน้องชายอ่า อะไรนะ จำฉายาไม่ได้แล้ว พ่อไม่เอ้ยไม่ใช่ดิพ่ออะไรนะ อ๋อพ่อห้างน้อยใหญ่เติบนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ร้านงมซาวด์คาร์ออดิโออำเภอเจริญศิลป์นะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก เก้า หก สามขอบคุณครับ